4 16แล้วก็17แล้วก็มี1คิดว่ายังไงงวดนี้ก็มี1มี1แน่นอน ถ้าลูกศิษย์อาจารย์ที่จะเล่นอาจารย์แนะนำว่าให้เล่น16 17และก็18ที่เหลือนอกนั้นก็
สวัสดีทุกคนทุกท่านวันนี้แอดได้เดินทางมาที่ บ้านอาจารย์แซมหรือตำหนักอาจารย์แซมนะครับ อยู่เกาะแก้วนะครับสำโรงทาบ FC นะครับวันนี้มาตาม อาจารย์บอกว่าอยากได้เด็ดเด็ด เม็ดเดียวต้องมาวันที่ 29ก่อนหวยออกนะครับนี่เดินทางมานะครับวันนี้คนก็เยอะนะครับ FC คนมาเต็ม นี่ก็หลายคนหลายท่านก็มารอ สวัสดีครับมาจากไหนนะยาย
มาจากตรงหนอง
ยายมาทำอะไรวันนี้
มาหาโชค
หาโชค หาโชคยายเนี่ยพูดตรงเนาะ
อ้าวคุณโชค
หาโชค
หาโชคแล้วเนาะ
อาจารย์ให้ยัง
ยัง
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงอ๋อพี่ก็มาจากไหนครับหนูนี่ออกมาเยอะนะ
ผมเป็นคนขับรถของอาจารย์ครับ
ขับรถของอาจารย์
ครับ
โอ้ อาจารย์บอกว่าถ้าอยากได้เม็ดเดียวก็ต้องมาวันนี้วันที่29นะ
ครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไป คุยกับอาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์ขับรถอาจารย์ฝันดีหรือยังครับ
ผม
ท่านได้คุยเกริ่นไว้ไหมครับนี่
ไม่ได้นี่เลยผมเวลาถ้ามีธุระอาจารย์ถึงจะเรียกผมมา
โอ้นานๆที่จะเรียกมา
ครับไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยครับแต่ลูกศิษย์เอกแกวันนี้ติดธุระไม่ได้มาที่จริงจะมีลูกศิษย์คอยดูแลแก
โอ้อาจารย์อุ
แต่ที่ลูกศิษย์
อันนี้
ติดธุระก็เลยอาจารย์เลยโทรผมมาคอยดูแล
คอยดูแลด้วยเนาะ
ลูกศิษย์ที่ว่าจะมาหาอาจารย์นะครับ
ครับ โอ้นี่ครับนี่ FC มาจากหลายที่ด้วยสวัสดีครับ มาจากทางไหนเนาะนี่ครับนี่
จากบ้านเราไซค่ะ
บ้านราไซตำบลตั้งใจมาเลยได้มา
ตำบลตั้งใจค่ะ ตั้งใจมาเลย
เคยมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
หลงทาง
หลงทางไปถึงศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอ๋อ
หลงทางค่ะ
จ้ะไปแล้วกลับ
ค่ะ
ก็ซื้อเลขก็ต้องซื้อ
ซื้อกลับ
กลับซื้อกลับด้วย
<laughs> ไม่เคยซื้อกลับ
ไม่เคยซื้อกลับ นะครับเดี๋ยวนี้
ไปอย่างเดียว
วันนี้มาทำอะไรบ้างวันนี้ครับ
ยังไม่รู้เลยจะทำอะไรต้องดูอาจารย์ให้ดูให้ก่อน
โอเคแต่ว่าเบื้องต้นก็มาขอโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาจารย์ว่าวันนี้นะครับวันที่29อาจารย์บอกว่าให้มา แอดก็ตามมานะครับเพื่อมา ให้อาจารย์บอกว่าวันนี้คือท่านได้ตัวไหนตัวเดิมหรือเปล่านะครับรอลุ้นเนาะครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาดูอาจารย์กำลังทำพิธีอยู่ด้านในนะครับ นี่ FC มารอเยอะนะครับมาเยอะนะ อาจารย์กำลังทำพิธี
เป็น ลองไป
ค่ะค่ะ
ก็อาจารย์เห็นเป็นเลข16 17เมื่อคืน
1617
1617
คิดว่ามี1แน่นอน
เล่นอะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับอาจารย์เนาะ
ใช่มีหนึ่ง
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งหนึ่งเลย
วิ่งหนึ่งเลย
หนึ่งนี่บนเนาะ
อาจารย์คิดว่าบน
จะบน
เอามีสิทธิ์มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ
ใช่มีสิทธิ์มาได้หมด เพราะนิมิตว่าเห็นเลขหนึ่งเนี่ยมันอยู่หลักสิบ
ครับ
อ๋อ
หลักหนึ่งเลขหนึ่งมันอยู่หลักสิบ
เลขหนึ่งหลักสิบด้วยนะครับ
วิ่งไปเลยวิ่งหนึ่งเลย เดินหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าจะหนึ่งนี่ก็16 17 18ที่เหลือที่ป้ายขาวตัวนั้นก็เป็นเราก็ซื้อเป็นชุดรองหรือใครลงทุนไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจ ทุกอย่างมันลูกกลมๆไม่มีใครรู้
ครับ
แล้วก็แต่เราเพิ่มไปแค่16และ17
ค่ะ
แค่นั้นเพิ่มแค่1661 1771
ค่ะแต่เน้นที่หนึ่งเนาะค่ะอาจารย์
แต่เน้นที่หนึ่ง
16 17นะครับ
เม็ดโค้งสุดท้ายด้วยนะครับนี้
ค่ะโค้ง
น่าจะโค้งสุดท้ายหมดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่โค้งสุดท้ายหมดแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่มีอะไร
ก็เหลือแต่รับเงินพรุ่งนี้
ครับ
รับเงินวันที่30
รับเงินวันที่30ได้เลยถ้าใครซื้อตัวนี้ก็พรุ่งนี้ก็รับเงินเลย
ค่ะสาธุสาธุ
ช่วงปีใหม่พอดีเนาะอาจารย์เนาะ
ปีใหม่พอดี เป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะฝาก FC ครับพรปีใหม่ครับ
ก็ ไม่มีอะไรก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทั่วประเทศไทยณที่นี้ ขอจง ประสบความสำเร็จทุกประการให้มีโชคมีลาภแล้วก็เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ หมดหนี้หมดสินมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
สาธุ
แล้วก็รวมทั้งยูทูบเบอร์ด้วยทุกคน ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินมีเงินมีทอง ร่ำรวยทุกคน แล้วก็ขอพรจงประเสริฐ ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ในที่นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาแล้วก็ท่านอาจารย์ปู่สมหวัง จง ดลบันดาลดลจิตดลใจขอให้มาตรงๆตามที่ นิมิตหมายไว้ แล้วก็ ใครที่จะมา ลงลายมือเศรษฐี ให้มาที่ บ้านเกาะแก้ว ตำบลเกาะแก้วเนาะ
ครับ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ถ้ามาถึงบ้านเกาะแก้วแล้วก็ถามเขาก็ได้ว่าบ้านอาจารย์แซมไปทางไหน จับ GPS มาก็ได้
บ้าน
บ้านเกาะแก้วนะครับ
เกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบนะครับ
บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ก็จะมาถึงนะครับ FC นะครับ หรือว่าพิมพ์วัดบ้านเกาะแก้วก็ได้เมื่อกี้เขาก็จะพามาเหมือนกัน
ใช่ก็เราก็พิมพ์ว่าบ้านเกาะแก้ววัดบ้านเกาะแก้วก็ได้
บ้านเกาะ
พอเรามาถึงบ้านเกาะแก้วปุ๊บเราก็ถามเขาเอาว่าบ้านอาจารย์ไปทางไหน
ครับบางคนก็บอกว่าขอเบอร์โทรอาจารย์อาจารย์ยังไม่ให้ปล่อยเนาะ
เบอร์โทร
อาจารย์ไม่มีเวลารับ
ก็
ตั้งแต่เช้า
อาจารย์ ปล่อยไปแล้วก็มันก็ รู้สึกว่าคนโทรมาเยอะอาจารย์ก็ไม่มีเวลา
ค่ะ
ถ้าใคร จะมาหาก็มาเลยดีกว่ามาหาอาจารย์เลย
ค่ะ ค่ะ
ติดตามทางช่องก็ได้ไหม
ติดตาม
ติดตามทางช่องก็ได้ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามช่อง YouTube แต่ละช่องก็ได้
ค่ะ
โทรถามว่าบ้านอาจารย์ไปทางไหนหรือยังไงก็ให้ติดตามช่องทาง
ค่ะ
ให้ยูทูบเบอร์ก็ได้แต่ละท่านแต่ละช่อง
ค่ะ
ติดตามอาจารย์
ครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
สาธุ
ค่ะ
ขอบคุณ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ